ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกครั้งนะครับพบกับช่องตี้ติ๊กรถมือสองนะครับวันนี้นะผมเอารถบ้านสวยๆเดิมๆประหยัดสายประหยัดนะครับมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับเดี๋ยวยังไงไปลองดูกันอีกทีนะครับว่าโดยรอบคันเป็นยังไงเดี๋ยวมาสรุปอีกทีท้ายคลิปนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ชมนะครับรอบคันกันก่อนเลยนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับผม กิฟเลยนะครับผม Nissan อเมร่าปี สองพันสิบสอง นะครับสภาพสวยใสมากนะครับตัวท็อปสุดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว push start นะครับมา กุญแจ keyless ตัวท็อปสุดแอร์ดิจิตอลนะครับรถคันนี้ไมล์วิ่งแสนกว่าโลนะครับ ให้ชมสภาพนะครับ รอบคันก่อนเลยนะครับ สภาพที่สวยมากๆนะครับแทบจะไม่มีตำหนินะครับริ้วรอยนะครับนิดหน่อยนะครับ รอยขีดข่วนนิดๆหน่อยๆนะครับไม่เยอะนะครับ สีแดงเดิมโรงงานนะครับตัวนี้นะ ไม่ได้สีทำใหม่นะครับเป็นสีเดิมจากโรงงานตัวนี้สีค่อนข้างจะหายากนะครับส่วนมากจะมีแต่สีขาวสีดำนะครับ สีแดงนี่ทำออกมาน้อยนะครับผมตัวนี้นะ บอกเลยว่าสภาพนี่สวยมากๆนะครับ ใครที่หารถบ้านเดิมๆนะครับวิ่งดีประหยัดดูแลง่าย นะครับต้องลองคันนี้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมสวยมากๆนะครับ ให้ลูกค้าได้ลองพิจารณาดูนะครับผมตัวนี้นะ โอเคครับ นี่นะครับภายในนะครับสภาพนะครับสวยเลี่ยมเลยนะครับเดิมๆนะครับตัวนี้นะ ระบบไฟฟ้านะครับกุญแจเป็นกุญแจ keyless นะครับตัวนี้นะสองชุดนะครับครบหมดนะครับ ภายในสวยมากนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนนะครับเป็นพรม หก ดี ตรงรุ่นนะครับให้ใหม่หมดเลยทั้งชุดนะตัวนี้ครับ นี่ครับพวงมาลัย multifunction นะครับ push start นะครับเนี่ยครับ push start นะครับแอร์ดิจิตอลทุกอย่างสวยมากนะครับเกียร์ออโต้นะครับ ใครที่หารถบ้านเดิมๆนะครับไว้ใช้งานในครอบครัวนะครับคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับสวยจริงครับ นี่ครับไม่เพดงเพดานสวยกิ๊บหมดเลยนะครับผม ตัวนี้ครับ ชมด้านหลังนะครับ นี่ครับแผงผ้าตรงประตูสวยเลยนะครับผมตัวนี้นะ นี่ครับ ผม หก ดี นะครับนี่ครับตรงรุ่นนะครับปูให้เรียบร้อยเบาะภายในสวยเลยนะครับผมสภาพกิ๊บเลยนะครับ ไม่มีขาดไม่มีฉีกนะครับตัวนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับที่เท้าแขนอยู่ครบหมด นะครับ นี่ครับให้ชมนะครับ สมบูรณ์เลยนะครับผมตัวนี้นะ สภาพเดิมๆสวยๆอย่างนี้หายากนะตัวนี้ครับผม ครับครับให้ชมด้านหน้าก่อนนะครับ สวยๆเลยนะครับผมตัวนี้นะเนี่ยครับ เครื่องสวยๆใสๆนะครับไม่มีเยิ้มนะเครื่องเดิมๆนะครับไม่เคยแก๊ส นะครับหน้าหล่อๆเลยนะครับ ตัวท็อปสุดนะครับตัวนี้นะ รถวิ่งแสนกว่าโลนะครับตัวนี้นะนี่ครับ อาร์คเอิร์กเพจอยู่ครบหมดนะครับตัวนี้นะนี่ครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับเครื่องสวยมากๆนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับสภาพสวยกริบเลยนะครับ ตัวนี้ครับ นี่นะครับด้านท้ายนะสวยๆเลยนะครับ เก็บของได้เยอะมากนะครับเนี่ยครับภายในสวยๆเลยนะครับ นี่ครับพรมเดิมจากโรงงานนะครับผมตัวนี้ซ้ายขวาเดิมนะ เนี่ยครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับไม่เคยแก๊สนะผมย้ำเนี่ยครับพรมเดิมทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ เนี่ยครับ เดิมๆนะครับไม่เคยแก๊สนะครับเนี่ยครับ เดิมจากโรงงานนะครับทุกอย่างอุปกรณ์ครบหมดนะครับเนี่ยครับไม่ยางอะไรนะครับไม่ลงไม่แรงอยู่ครบหมดอาร์คเอิร์กเดิมหมดนะครับตัวนี้นะครับ สวยมากๆ นี่นะครับก็เดี๋ยวพาขึ้นมาชมด้านบนแล้วนะครับภายในรถนะครับตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าสภาพสวยมากๆนะครับพวงมาลัยนะครับสภาพกริบเลยนะครับเป็นแอร์แบ็กนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับตัวนี้ควบคุมบนพวงมาลัยได้เลยนะครับตัวนี้เป็นระบบแอร์ดิจิตอลนะครับตัวนี้แอร์ออโต้นะครับวิทยุนะครับเนี่ยครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับขออนุญาตปิดก่อนนะแอร์เย็นนะครับเพลงเพราะเลยตัวนี้นะครับรถวิ่งอยู่แสนแปดนะครับสภาพสวยมากๆนะครับไม่ว่าระบบไฟฟ้าภายในรถยนต์นะครับใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับเนี่ยครับกระจกข้างนะครับ ซ้ายขวาหน้าหน้าหลังนะครับตัวนี้นะขึ้นลงครบปกตินะครับ เนี่ยครับ เนี่ยนะครับขึ้นลงปกติเลยนะครับเนี่ยครับ ทุกอย่างครบหมดนะครับสมบูรณ์มากๆนะครับอ่าเนี่ยครับกระจกนะครับเนี่ยครับพับปกติเลยนะครับปรับปกตินะนี่ครับ ทุกอย่างสวยงามนะครับไม่ว่า อุปกรณ์นะครับไม่มีความเสียหายตัวนี้นะครับเป็นระบบ push start นะครับตัวนี้นะเปิดปิดปุ่มนะครับตัวท็อปสุดของรุ่น Nissan อเมร่ารุ่นนี้เลยนะครับผมสภาพสวยมากๆนะครับไฟนะครับทุกอย่างสมบูรณ์มากนะครับเนี่ยครับ ภายในนะครับถือว่าสวยกิ๊บเลยนะครับผมย้ำนะครับว่าภายในนี่ค่อนข้างสวยใหม่มากนะครับเนี่ยครับไม่มี อะไรเสียหายเลยนะครับผมเนี่ยครับโอเคครับก็เดี๋ยวยังไงผมพาไปลองขับดูนะครับว่าเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวผมย้ำก่อนนะครับรถนะครับทุกอย่างต้องเกียร์นะครับเนี่ยครับผมเช็คเกียร์ให้ก่อนเลยนะครับ ใส่ปุ๊บรถต้องเคลื่อนตัวได้ทันทีนะครับเนี่ยครับ ต้องเคลื่อนตัวได้ทันทีนะครับเกียร์เดินหน้านะครับไม่มีรอรอบรอร้อนนะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันดูนะครับผม นี่นะครับก็เดี๋ยวพาออกมาขับนะครับลองดูนะครับ การขับขี่นะครับเนี่ยครับให้ออกถนนนะครับการขับขี่นะครับผมบอกเลยว่าอัตราเร่งดีมากนะครับตอบสนองไวนะครับคันเร่งนะช่วงลงช่วงล่างดีนะครับแน่นนะครับไม่มีดังนะครับไม่มีกุกกักให้กวนใจนะครับเนี่ยครับอัตราเร่งถือว่าดีเยี่ยมเลยครับผมบอกเลยขับดีนะครับ เดี๋ยวให้ขึ้นลูกระนาดนะครับผมเนี่ยครับ ลูกระนาดขึ้นได้เลยนะครับ ไม่มีนะครับดังกุกกักให้กวนใจนะครับ ช่วงล่างถือว่า firm เลยนะครับ ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับนะครับ อัตราเร่งถือว่าดีเลยนะครับ ขับขี่นุ่มนวลช่วงล่างเกาะถนนดีมากนะครับ ผมตัวนี้นะ เดินทางไกลสบายมากนะครับ ผมใครที่ชอบขับรถนุ่มๆนะผมแนะนำคันนี้นะครับ เป็นตัวเลือกอีกรุ่นหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวยังไงไปสรุปกันอีกทีท้ายคลิปนะครับ โอเคครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยนะผมแจ้งรายละเอียดให้ทราบนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเจ้า Nissan อเมร่านะครับ อีโคคาร์สายประหยัดนะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ ตัวนี้นะเป็นอ่ารถออโต้นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส รถคันนี้วิ่งอยู่แสนแปดนะครับ สภาพนี่ผมบอกเลยว่าเลี่ยมนะครับ ทั้งคันเลยนะครับ สวยมากๆ รถคันนี้นะครับ เป็นรถสายประหยัดอีกคันหนึ่งนะครับ ที่ดูแลง่ายใช้งานได้ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่หรือว่าภายในกว้างขวางนะครับ ช่วงลงช่วงล่างแน่นนะครับ คันนี้นะ คันนี้นะครับเป็นสีแดงเดิมโรงงานนะครับ จากโรงงานเลยสภาพนี่สวยมากเลยนะครับ สภาพสีนี่ผมตีให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นได้แน่นอนครับ เพราะว่าสภาพแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนิดหน่อยมาก นิดเดียวนะครับ เป็นแค่รอยขีดข่วนนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับภายในสวยนะครับ ช่วงลงช่วงล่างดีมากนะครับ ภายในกริบเลย ช่วงล่างนี่ขับนุ่มนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นระบบนะครับ push start นะครับ ปุ่มสตาร์ทนะครับ กุญแจ keyless นะครับ แอร์ดิจิตอลนะครับ central lock นะครับ ตัวนี้นะเนี่ยครับเป็นปุ่ม keyless นะครับ ตัวนี้นะเปิดเปิดปิดได้โดยไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ ตัวนี้นะ โอเคครับ คันนี้นะ รอบนี้ผมเอามาแบ่งปันนะครับ ให้ลูกค้านะครับ อ่า ที่หารถสายสายประหยัดหรือเอาไปใช้งานในครอบครัว คันนี้นะครับผมลดราคานะครับ เหลือแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น จำนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ราคานี้นะครับ ลูกค้านะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ รีบมาจับจองได้เลย ผมบอกเลยว่าคันนี้แม่งคุ้ม คุ้มมากๆนะครับ เอาไปลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ใช้งานได้ทันทีนะครับ ตัวนี้นะ ฝากลูกค้าไปด้วยนะครับ ตัวนี้นะ ใครที่ไม่สะดวกนะครับ มาดูรถนะครับ รถคันนี้ผมดูดูได้นะครับ ที่สมุทรปราการเทพารักษ์นะครับ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ผมมีบริการจัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ ใครที่ไม่สะดวกมาดูรถนะ ตัวนี้นะ ผมมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ลูกค้าด้วยนะครับ เป็นอ่าพิเศษสำหรับร้านเราแล้วกันนะครับ เก็บเงินปลายทางให้ลูกค้าได้สบายใจนะ โอเคครับ คันนี้ผมฝากไว้ด้วยครับ Nissan อเมร่านะครับ เบอร์โทรนะครับ อยู่ด้านบนโทรมาได้เลยครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ Nissan อเมร่า หนึ่งจุดสอง ตัว สองพันสิบสอง ท็อปสุดนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ